ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชา หนึ่งสี่สี่สองสี่ วรรณคดีโลกนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวถึงความสำคัญของการศึกษาชุดวิชานี้นะคะ วรรณคดีในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะได้รับการประพันธ์อยู่ในลักษณะใดนะคะ ก็ล้วนแล้วนะคะ ชวนให้เรากลับมาตั้งคำถามถึงการดำรงอยู่ของชีวิตมนุษย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ว่าจะเป็นผ่านเรื่องความรักความสัมพันธ์ การได้รับความรัก การจัดการความสัมพันธ์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการทำสงคราม เพราะเหตุใดเราถึงต้องทำสงครามกัน หรือว่าความขัดแย้งต่างๆเนี้ยจริงๆแล้วมันบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ซึ่งชุดวิชาวรรณคดีโลกเนี้ยจะเป็นเครื่องมือนำพาให้นักศึกษาเนี่ยได้สำรวจประเด็นเหล่านี้ที่เป็นลักษณะทางสากลนะคะ และก็พานักศึกษาเนี่ยก้าวข้ามผ่านพรมแดนทางภูมิศาสตร์ ภาษา วัฒนธรรม หรือแม้แต่กระทั่งกาลเวลา เพื่อที่ว่านักศึกษาเนี่ยจะได้ได้เรียนรู้และได้ทราบนะคะ ถึงลักษณะจุดร่วมจุดแตกต่างนะคะ ของมนุษย์นะคะ ในแต่ละวัฒนธรรมค่ะทีนี้นะคะวัตถุประสงค์หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ของชุดวิชานี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ โดยข้อแรกเนี่ยเมื่อนักศึกษาศึกษาชุดวิชานี้จบแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องนะคะสามารถวิเคราะห์ตัววรรณคดีจากวัฒนธรรมที่หลากหลายได้ แล้วก็ข้อสองนะคะนักศึกษาจะต้องสามารถอภิปรายเชื่อมโยงประเด็นทางสังคมวัฒนธรรมที่นำเสนอในวรรณคดีจากวัฒนธรรมที่หลากหลายได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูทีละตัวทีละประเด็นนะคะ ว่าประเด็นย่อยๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะค่ะ ประเด็นแรกนะคะการที่นักศึกษาจะสอบผ่านชุดวิชานี้เนี่ยเราในฐานะผู้สอนเนี่ยนะคะ ก็คาดหวังว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องมีจะต้องพัฒนา skill การคิดวิเคราะห์นะคะ ผ่านการอ่านแบบ close reading นะคะ แล้วก็จะต้องสามารถ interpret หรือว่าตีความตัวบทได้นะคะ อันนี้เป็นข้อแรก ข้อสองนะคะ นักศึกษาเนี่ยจะต้องเอสามารถสำรวจนะคะว่าตัววัฒนธรรมหรือตัวบริบททางสังคมวัฒนธรรม บริบททางประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีมันส่งผลอย่างไรต่อการนำเสนอวรรณคดีตัวบทนั้นๆนะคะ อันที่สามค่ะ นักศึกษาจะต้องสามารถ ระบุหรือว่าอธิบาย แก่นเรื่องที่เป็นลักษณะสากลเหล่านี้นะคะผ่าน มุมมองทางวัฒนธรรมได้ อ่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะการที่นักศึกษาจะสอบชุดวิชานี้ผ่านนะคะนักศึกษาจะต้องสามารถเขียนความเรียงเป็นภาษาอังกฤษนะคะโดยต้องแสดงให้เห็นว่านักศึกษามีความ มีความ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็มี thesis statement ที่ชัดเจนนะคะรวมทั้งมีแสดงให้เห็นถึงตัว supporting evidence ให้ชัดเจนด้วยค่ะ ค่ะ ลักษณะภาพรวมของ ชุดวิชานี้นะคะก็จะเป็นชุดวิชาวรรณคดีโลกซึ่งงาน ตัวบทวรรณคดีหรือวรรณกรรมที่ได้รับการคัดสรรมาเนี่ยเราก็จะเลือกมาจากทั้งวันวรรณ งานเขียนทางด้านซีกโลกตะวันตกนะคะแล้วก็งานเขียนทางซีกโลกตะวันออกนะคะซึ่งเราจะสำรวจสองแก่นเรื่องหลักๆหรือสอง themes หลักๆด้วยกันนะคะก็คือ theme love and relationship นะคะแล้วก็ theme War and Conflict นะคะซึ่งนักศึกษาเนี่ยสามารถศึกษาได้จากหนังสือคู่มือชุดวิชา หนึ่งสี่สี่สองสี่ ได้นะคะหรือว่าถ้าท่านใดเนี่ย มีความประสงค์ที่จะอ่านตัว text ตัวเต็มนะคะก็สามารถยึดจาก reading list ดังที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้ค่ะ แก่นเรื่องแรกนะคะ Love and Relationship นะคะเราก็จะเรียนทั้งหมดอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องสั้นของเคทโชแปงนะคะเรื่อง The Storm นะคะเรื่องที่สองค่ะเป็นนวนิยายสั้นๆนะคะของ Franz Kafka นะคะเรื่อง The Metamorphosis นะคะ เรื่องที่สามนะคะจะเป็นฝั่งตะวันออกแล้วนะคะก็จะเป็นบทกวีของลีชางยินนะคะที่คัดสรรมา อยู่ให้ให้นักศึกษาได้ศึกษาอยู่ในหนังสือคู่มือชุดวิชาอยู่ในโมดูลที่ห้านะคะแล้วก็เรื่องที่สี่นะคะเป็นเรื่องสั้นของจุมปาลาฮิรีนะคะเรื่องชื่อเรื่องว่า The Interpreter of Maladies นะคะ ต่อมาแก่นเรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องของ War and Conflict นะคะสงครามและความขัดแย้งนะคะเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นนวนิยายนะคะของ Ernest Hemingway นะคะชื่อเรื่องว่า The Sun Also Rises นะคะ เรื่องที่สองค่ะ Michael Michael Ondaatje นะคะ เป็นเรื่องเป็นนวนิยายเช่นเดียวกันนะคะเรื่องชื่อเรื่องว่า The English Patient นะคะส่วนฝั่งตะวันออกนะคะเราจะศึกษา บางส่วนของมหากาพย์เรื่อง The Ramayana นะคะแล้วก็บทสุดท้ายค่ะจะเป็นบทกวีนิพนธ์กวีนิพนธ์ของจีนนะคะชื่อกวีนิพนธ์ว่า The Army Wagon นะคะของตู้ฝูนะคะ ทีนี้เรามาลองดูทีละธีมกันนะคะ แบ่งให้ชัดเจนเลยว่าแต่ละเรื่องนะคะก็ วางโครงสร้างไว้อย่างไรนะคะ โครงสร้างนี้ก็จะปรากฏอยู่ในหนังสือชุดวิชาด้วยนะคะ เริ่มด้วยจาก เริ่มต้นด้วยจากธีมแรกนะคะ แก่นเรื่องแรก Love and Relationship นะคะ ซึ่ง ตัวบทที่มาจากฝั่งซีกโลกฝั่งตะวันตกนะคะ ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องสั้นเรื่อง The Storm นะคะ แล้วก็นวนิยายเรื่อง The Metamorphosis นะคะ ส่วนซีกโลกตะวันออกค่ะ ก็ยังคงอยู่ในธีมเดียวกันธีมความรักและความสัมพันธ์นะคะ เราก็จะมีบทกวีกวีนิพนธ์ของหลี่ชางยินนะคะ เป็น selected poems นะคะ ก็คือเลือกคัดสรรมาให้แล้วเป็นบางบางบางบทนะคะ แล้วก็เรื่องสั้นเรื่อง The Interpreter of Maladies นะคะ ซึ่ง สี่ เรื่องนี้ก็จะ อยู่ภายใต้ธีมเดียวกัน ซึ่งคือธีมเรื่องของความรักและความสัมพันธ์ค่ะ ต่อมาแก่นเรื่องเรื่องสงครามและความขัดแย้งนะคะ War and Conflict นะคะ เราก็จะสำรวจ เราก็จะได้อ่านนะคะ ตัวบททั้ง สี่ ตัวบทเช่นกัน โดยแบ่งออกเป็นตัวบทจากฝั่งซีกโลกตะวันตก และฝั่งซีกโลกตะวันออกนะคะ ฝั่งซีกโลกตะวันตกเนี่ยก็จะมีเรื่อง The Sun Also Rises นะคะ เป็นเป็นบทตัดตอนมาให้อ่านนะคะ แล้วก็มี Michael Ondaatje นะคะของนวนิยายของ Michael Ondaatje นะคะ เรื่อง The English Patient ซึ่งก็ตัดตัดตอนมาให้อ่านเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนฝั่งซีกโลกตะวันออกค่ะ ก็จะเป็นบทสั้นๆนะคะ เป็นเราเรียกว่า เป็นเราเลือกเราเลือกสั้นๆบทบทนี้มานะคะ เป็นอของมหากาพย์เรื่อง The Ramayana หรือว่าที่คนไทยเรารู้จักในนามของรามเกียรติ์นะคะ ซึ่งเป็น ซึ่งเวอร์ชันที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นเวอร์ชันของฤาษีวาลามิกินะคะ แล้วก็บทกวีอันสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้ายที่เราจะได้เรียนก็คือบทกวีของตู้ฝูนะคะ ชื่อเรื่องว่า The Army Wagon ค่ะ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของกิจกรรมเก็บคะแนนกันบ้างนะคะ กิจกรรมเก็บคะแนนเนี่ยเราเรียกว่า Online Practice นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ด้วยกันอยู่ หก Online Practices ด้วยกันนะคะ โครงสร้างมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะเรียนตัว text ก่อนเนาะ เราจะเรียนตัว text ก่อนในในหนึ่งธีมเราจะเราจะมีโครงสร้างเหมือนกันนะคะ เราจะเรียนตัว text ตัวตัวบทของฝั่งตะวันตกบทที่ หนึ่ง ก่อน ฝั่งตะวันตกอันที่ สอง ก่อนนะคะ แล้วเราจะปิดท้ายด้วย Online Practice ที่มีค่าคะแนนอยู่ สี่ คะแนนนะคะ อันนี้เราจะอันนี้จะขอเรียกว่า Online Practice อันเล็กนะคะ แล้วก็ เช่นเดียวกันค่ะ พอถัดไปจากธีมตะวันตกเนาะไปไปจากตัวบทตะวันตกนะคะ เราก็จะไปสู่ตัวบทของฝั่งตะวันออกกันบ้างนะคะ ก็ตัวบทฝั่งตะวันออกตัวบทแรก ตัวบทฝั่งตะวันออกตัวบทที่ สอง แล้วก็ปิดด้วย Online Practice อันเล็กนะคะ ซึ่งมีค่าคะแนน สี่ คะแนนด้วยกัน พอนักศึกษาทำสองอันและหรือว่า ศึกษาของธีมของทั้ง ธีมธีมใดธีมหนึ่งเนี่ยนะคะ ของทั้งสองฝั่งซีกโลกเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ทำ online practice ของทั้งสองอันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมี online practice ใหญ่ซึ่งจะมีค่าคะแนนอยู่ สิบสอง คะแนนนะคะ อันนี้เราขอเรียกว่า online practice ใหญ่เนาะ มีอันเล็กกับอันใหญ่ อันเล็กคือ สี่ คะแนน อันใหญ่คือ สิบสอง คะแนนนะคะ ก็ลักษณะนี้ก็จะใช้กับทั้งสองธีมด้วยกัน หมายความว่าธีม Love and Relationship ก็จะใช้ pattern นี้นะคะ แล้วก็ธีม War and Conflict ก็จะใช้ pattern นี้ในการเก็บคะแนนเช่นกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าการเก็บคะแนนกิจกรรมออนไลน์บน e-learning นี้เนี่ยจะไม่ใช่กิจกรรมบังคับนะคะ แต่ว่า ตัวเองในฐานะผู้สอนชุดวิชานี้ก็ สนับสนุนนะคะให้นักศึกษาทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาลองทำกิจกรรมออนไลน์ practice ด้วยกันนะคะเพราะถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมในการสอบวัดวัดประเมินผลในในช่วงปลายภาคเช่นกันค่ะ ค่ะทีนี้เรามาแยกย่อยกันอีกสักเล็กน้อยนะคะว่าตัว online practice อันเล็กเนี่ยที่มีค่าอยู่ สี่ คะแนนเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ Online practice เล็กเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สาม งานนะคะสามงานย่อย งานแรกเราจะเรียกว่า individual task นะคะหรือว่างานเดี่ยว งานเดี่ยวอันนี้เนี่ยไม่มีคะแนนเก็บนะคะ แต่มันเป็น requirement นะคะว่านักศึกษาจะต้องทำงานเดี่ยวให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเข้ามาทำงานที่ สอง และที่ สาม เพื่อที่จะ ทำคะแนนเก็บได้ อันนี้เป็นข้อบังคับนะคะ ทุกท่านที่ประสงค์จะทำกิจกรรมเก็บคะแนนเนี่ยจะต้องผ่านกิจกรรมงานแรกซะก่อน หรือที่เราเรียกว่างานเดี่ยวนะคะ ส่วน งานที่สองนะคะ task ที่สองเนี่ยเราเรียกว่า group discussion ค่ะ ก็คือเป็นการอภิปรายกลุ่มนะคะ ซึ่งตรงนี้นักศึกษาจะได้คะแนนเนี่ยสองคะแนน สอง คะแนนนี้มาจากไหนนะคะสองคะแนนนี้เนี่ยมาจากการที่เพื่อนในกลุ่มประเมินให้เราค่ะ ก็หมายความว่าเราเข้าไปทำการอภิปรายกลุ่มตามวันและเวลาที่ในกลุ่มจะกำหนดเอาไว้เองนะคะอ่ะเสร็จแล้วพอเราทำอภิปรายกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปดู criteria ตัวเกณฑ์การให้คะแนนที่ปรากฏอยู่ในหนังสือคู่มือชุดวิชานะคะ แล้วก็ให้คะแนนเพื่อนตามที่เรารู้สึกว่าเพื่อนคนนั้นๆสมควรจะได้รับตามเกณฑ์นะคะ แล้วก็งานสุดท้ายค่ะเป็น team task นะคะทำด้วยกันนะคะ เมื่อทำเมื่อทำอภิปรายกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องนะคะทำชิ้นงานออกมาในในในลักษณะของงานกลุ่มออกมาหนึ่งชิ้นงานนะคะ แล้วก็ส่ง ตัวแทนกลุ่มเนี่ยส่งเข้ามาใน e-learning เพียงคนเดียวนะคะ แนะนำว่าเวลาส่งงานกลุ่มนะคะ ให้นักศึกษาทำเป็นรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ แล้วก็เขียนชื่อเฉพาะชื่อคนที่มีส่วนร่วมในงานนั้นเท่านั้นนะคะ ชื่อและชื่อสกุลแล้วก็รหัสนักศึกษาเฉพาะผู้ที่มีส่วนร่วมในงานส่งเข้ามาในระบบ e-learning นะคะ มีข้อมีข้อคำเตือนไว้นิดนึงนะคะ นักศึกษาจะต้อง หมั่นตรวจสอบนะคะ deadline การส่งงานของแต่ละของแต่ละงานให้ชัดเจนนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยครูจะระบุ deadline การส่งงานกลุ่มนะคะ เฉพาะการส่งงานกลุ่มไว้ในปฏิทินการศึกษาประจำชุดวิชาไว้แล้ว แต่ว่า individual task หรืองานเดี่ยวเนี่ยก็มี deadline เช่นกัน แต่ว่าอันเนี้ยนักศึกษาจะต้องตรวจสอบจากใน e-learning ของแต่ละ week ค่ะ ว่างานเดี่ยวเนี่ยเขาปิดกำหนดส่งเมื่อไหร่นะคะ เพื่อที่เพื่อที่ว่านักศึกษาจะได้ไม่พลาดการส่งงานนะคะ ต่อไปค่ะเราจะพูดถึง online practice อันใหญ่ ซึ่งมีค่าคะแนนสูงถึง สิบสอง คะแนนนะคะ online practice อันใหญ่เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะคะ โครงสร้างจะคล้ายๆกัน โดยประกอบไปด้วย individual task นะคะ งานเดี่ยวนะคะ เช่นเดิมค่ะว่านักศึกษาทุกคนจะต้องทำงานเดี่ยวให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะมีถึงจะมี access หรือทางเข้าไปทำงาน group discussion หรือว่า team task แล้วก็ peer feedback นะคะ ทีนี้งานงาน online practice อันใหญ่เนี่ยมันมี สิบสอง คะแนนใช่ไหมคะ โครงสร้างมันจะมีส่วนแตกต่างเล็กน้อยค่ะ งานแรก individual task นะคะ อันนี้บังคับเหมือนเดิมนะคะ งานที่ สอง ค่ะ group discussion นะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ภายในสมาชิกภายในกลุ่มเนี่ยนัดวันและเวลาที่ทุกท่านสะดวกนะคะ เพื่อที่จะทำ group discussion นะคะ หลังจากทำ group discussion แล้วนะคะ ทุกท่าน จะต้องช่วยกันระดมสมองในการเขียนนะคะ assignment นะคะ เป็น team task นะคะ เป็นงานกลุ่มเพื่อที่จะส่งตัวแทนกลุ่มเนี่ยส่งเข้ามาในระบบ e-learning เพื่อที่จะ ได้คะแนน สิบ คะแนน อันนี้ครูตรวจนะคะ แล้วก็งานสุดท้ายค่ะ ก็คือการให้ feedback การ peer การให้ peer rating นะคะ การให้ คะแนนเพื่อนนะคะ feedback and rating นะคะ การให้คะแนนเพื่อนในใน peer feedback task นะคะ มีค่าคะแนนอยู่ สอง คะแนน ก็ใคร เพื่อนเราสมควรได้คะแนนเท่าไหร่ อันนี้ทุกท่านก็จะต้องไปเช็คตาม criteria หรือว่าเกณฑ์การให้คะแนนที่ระบุเอาไว้ในหนังสือคู่มือชุดวิชาค่ะ ต่อไปการประวัติและประเมินผลนะคะ ท่านใดที่ทำ คะแนนเก็บ Online Practices ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะมีค่าคะแนนเก็บอยู่ทั้งหมด สี่สิบ คะแนนนะคะ หมายความว่า สี่สิบ คะแนนนี้เนี่ยจะถูกนำไปคิดคะแนนร่วมกับคะแนนสอบปลายภาคนะคะ ซึ่งมีสัดส่วน สี่สิบ ร้อยละ สี่สิบ นะคะสำหรับคะแนนเก็บนะคะ แล้วก็สอบปลายภาคอีกอมีค่าคะแนนอยู่ร้อยละ หกสิบนะคะ เป็น สี่สิบ หกสิบ เนาะนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใน ภาคการศึกษานั้นเกิด มีท่านใดที่สอบตกขึ้นมานะคะ คะแนนเก็บอันนี้เนี่ยคะแนนเก็บ สี่สิบ ก้อน สี่สิบ นี้เนี่ยจะถูกเก็บเอาไว้ให้เผื่อท่านสอบอสอบซ่อมนะคะในเทอมเดียวกัน จะเก็บไว้แค่สอบซ่อมในเทอมเดียวกันเท่านั้นนะคะค่ะ ทีนี้ การวัดและประเมินผลเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มี สอง วิธีเช่นเหมือนเหมือน คล้ายๆกับชุดวิชาอื่นๆทั่วไปนะคะ ก็คือว่า ท่านที่ทำ online practices ทำคะแนนเก็บเนี่ยอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าจะมีคะแนนเก็บอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ สี่สิบ นะคะแล้วก็ไปทำคะแนนสอบอีก หกสิบ นะคะ ทีนี้สำหรับท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการทำ online practices หรือคะแนนเก็บนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่าคะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะหายไปไม่หายนะคะ ก็คือว่าถ้าท่านที่ท่านที่ไม่ได้ทำคะแนนเก็บเลยเนี่ยหรือว่าท่านที่ทำคะแนนเก็บแล้วได้น้อยนะคะ มหาวิทยาลัยค่ะจะมีวิธีการคิดคะแนนอยู่ สอง วิธีนะคะ ก็คือว่าวิธีแรก สี่สิบ หกสิบ ใช่ไหมคะ กับวิธีที่ สอง เขาจะคิดคะแนนจะคะแนน ตอนคะแนนคิดเกรดอะค่ะว่าง่ายๆนะคะ จากคะแนนสอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะท่านที่ทำคะแนนเก็บเอาไว้เนี่ยท่านจะมี สอง ทางให้เลือก หมายความว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะดูทั้ง สอง ทางเลยทางแรก สี่สิบ หกสิบ กับทางที่ สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนจากคะแนนสอบล้วนๆนะคะท่าน ทางใดก็ตามที่ท่านทำคะแนนได้สูงกว่านะคะมหาวิทยาลัยจะเลือกคิดคะแนนจากทางนั้นนะคะจากวิธีนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของคนที่ทำคะแนนเก็บนะคะ มาดูการสอบปลายภาคกันบ้างนะคะการสอบปลายภาคเนี่ย ก็ จะแบ่งออกเป็นสามข้อด้วยกันนะคะเป็นทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อสอบอัตนัยทั้งหมดนะคะข้อสอบอัตนัยแบ่งออกเป็นสามข้อด้วยกันนะคะข้อแรกเนี่ยมีมีค่าอยู่ ยี่สิบ คะแนนนะคะจะเป็นลักษณะการเติมคำนะคะการเติมคำเป็นภาษาอังกฤษนะคะข้อสอบทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษการเขียนเรียงความการเขียนเติมคำก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ข้อแรกค่ะมีค่าอยู่ ยี่สิบ คะแนนนะคะเป็นการเขียนเติมคำเป็นการเขียน เนื้อหาเนี่ยนำมาจาก ทฤษฎีต่างๆที่ปรากฏอยู่ในหนังสือคู่มือชุดวิชานะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่นักศึกษาอ่านศึกษาคู่มือชุดวิชาเนี่ยนักศึกษาอ่านเป็น หนังสือคู่มือชุดวิชาบรรยายเป็นภาษาไทยร่วมกับมี terms ต่างๆคำศัพท์ต่างๆที่วงเล็บเป็นภาษาอังกฤษคำเหล่านี้ค่ะนักศึกษาก็อาจจะต้องพิจารณาและก็ ทำความเข้าใจคำเหล่านี้ด้วยนะคะเพื่อที่ว่าเราจะทำข้อสอบใน part part แรกได้ นะคะส่วน part ข้อที่สองนะคะแล้วก็ข้อที่สามเนี่ยเป็น essay ค่ะ essay ก็คือการเรียงความมีค่าคะแนนอยู่ข้อละ ยี่สิบ คะแนนนะคะรวมทั้งหมดเป็น หกสิบ คะแนนนะคะ ในข้อที่ สอง กับข้อที่ สาม นะคะ เช่น เดาไม่ยากนะคะ ใน essay ข้อที่ข้อที่ สอง หรือ essay ที่หนึ่งเนี่ย โจทย์เนี่ยก็จะถามคำถามที่เป็นคำถามเกี่ยวกับนะคะแก่นเรื่องแรกค่ะ Love and Relationship นะคะ ซึ่งจะมีเราเรียนมาทั้งหมด สี่ เรื่อง โจทย์ก็จะถามครอบคลุมทั้ง สี่ ตัวบทด้วยกันนะคะค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกับ essay ที่ สอง นะคะ ข้อที่ สาม มีค่าคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน โจทย์คำถาม ข้อคำถามก็จะเป็นข้อคำถามที่เกี่ยวข้องกับธีม War and Conflict นะคะ เป็นธีมเป็นแก่นเรื่องสงครามแล้วก็ความขัดแย้งนะคะ ก็ ก็จะมีโจทย์ก็จะถามครอบคลุม กะจากตัวบททั้ง สี่ ตัวบทด้วยกันค่ะ ทีนี้นะคะมาดูการเกณฑ์การให้คะแนนของอการสอบปลายภาคกันบ้างนะคะ เกณฑ์การให้คะแนนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย สามหัวข้อด้วยกันนะคะ โดยหัวข้อแรกเนี่ยมีค่าอยู่ แปด คะแนนนะคะ จาก ยี่สิบ นะคะ อันนี้คือหมายถึง การเขียนการเขียน essay นะคะ มีข้อคะแนนอยู่แปดเกณฑ์เนี้ยมี แปด คะแนนเนี่ยก็จะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการ ความคิดเชิงวิพากษ์นะคะ หรือว่า critical thinking นะคะ แล้วก็การอ่านการอ่านแบบ close reading นะคะ การอ่านแบบละเอียดนะคะ ก็จะมีค่าทั้งหมดอยู่ แปด คะแนน ซึ่งเกณฑ์ ก็ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะคะ นักศึกษาจะทำไงให้ให้ได้ แปด คะแนนเต็ม ก็จะต้องสามารถเขียนบรรยายนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึง ลักษณะ ของการเขียนแบบ แสดงความความคิดเชิงวิพากษ์ มีการคิดวิเคราะห์นะคะ จากทั้ง สี่ ตัวบทด้วยกันนะคะอ่ะอันนี้ก็ไปศึกษาเกณฑ์ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ หัวข้อที่ สอง ค่ะ น้ำหนักก็จะให้ไปอยู่ที่ historical and social context ค่ะ คือบริบททางด้านสังคมและวัฒนธรรมนะคะนักศึกษาถ้ายังจำได้นะคะ ผลลัพธ์การเรียนรู้ หรือว่าสิ่งที่คาดหวังจากที่จากการเรียนชุดวิชานี้เสร็จแล้วเนี่ย นักศึกษาจะต้องสามารถอภิปรายความเชื่อมโยงระหว่างตัวบทนะคะ แล้วก็ลักษณะของ บริบททางสังคมวัฒนธรรมได้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะให้ไว้อยู่ค่าคะแนนอยู่ แปด คะแนนด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะ ส่วนสุดท้ายให้คะแนนอยู่ สี่ คะแนนนะคะ เป็นเรื่องของอการวางโครงสร้างของตัวเรียงความของนักศึกษานะคะ ถ้านักศึกษามี มี thesis statement ที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีวางโครงสร้างประโยคที่เป็นลำดับเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็อ่านแล้ว ลื่นไหลนะคะ นักศึกษาก็จะได้ตรงเนี้ยคะแนนตรงเนี้ยสี่คะแนนเต็มค่ะ การอ่านและศึกษาวรรณกรรมโลกจึงนับว่าเป็นเป็นการให้เครื่องมือแก่ผู้เรียนนะคะ ในการสร้างความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจวัฒนธรรมที่แตกต่างกันกันไปนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนหน้าต่างเปิดกว้างที่ทำให้เราได้สำรวจ มนุษย์นะคะ ลักษณะของมนุษย์ความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ลักษณะความเป็นสากลของมนุษย์ทั้งบนโลกใบนี้นะคะ แล้วก็นะคะ ในฐานะผู้สอนชุดวิชานี้เนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชุดวิชานี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะแล้วก็นักศึกษาจะได้สามารถเชื่อมโยงบทบาทของผู้เรียนในฐานะพลเมืองของโลกได้อย่างมีความหมายค่ะ